สวัสดีครับมาพบกับลุงตาพาแซบอีกแล้วครับผมครับ มื้อนี้ลุงต้าพาแซ่บชวนพี่ชวนน้องมากินครับผม เนาะต้ม เนื้อครับผมมีทั้งเอ็นแก้วมีทั้งปากน้ำโอ้หลายอย่างหลายแนวครับผมครับเนาะ <coughs> กะมื้อนี้ก่อนกินนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมนำแน่ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับผมครับมากินนำกันครับข้างๆเฮานี่กะนะ แก้วขมเพียขมเลยครับ <laughs> นะ จกข้าวเหนียวกันมานี่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆนะ มันเป็นจังไดครับมันเป็นจังไดต้มนี่มันเป็นจังได ต้มมันต้องขมแจ่วก็ขม <laughs> มันจีหวานไปบ่ได้นะครับเนาะ ขอซดน้ำกันเด้อ โอ้โกโก้ครับโกโก้ ยามเฮากินนั่นเนาะกินลาบ กินก้อยเนาะมันต้องมีแนวสดจังซี่ล่ะครับผมต้มครับมื้อนี้ครับ โอ้ อืมพี่ขมอยู่พี่โอ้โห อืม แก้ว ก็ขมบ่แพ้กันครับผม เห็นแก้วแล้วก็ได้ โอ้ย อืม โอ้ย จังคักเลยครับ อยู่ทาง จังหวัด อันของ แฟนเพจคนที่รับส้ม นะมีร้านอันใดแนะนำจังหวัดใด คอมเมนต์มานะครับผมครับอืมหาลางเทื่อผ่านไปสิต้องไปซิมให้ได้นะ นะรับส้มอยู่จังหวัดใด แจ้งมาเลยนะครับเด้อ ผมอยู่จังหวัดนี้ผมอยู่จังหวัดนี้ มีร้านนี้แนะนำสิเด้ออืม แต่ว่า ทุกจังหวัดเนี่ยสิมีร้านลาบก้อยอยู่หั่นล่ะครับผม แนะนำกันมากครับ รับชมอยู่ทางจังหวัดใด กดมาเลยครับผมอยู่จังหวัดจังหวัดนั่นจังหวัดนี้ หามีร้านแนะนำก็แนะนำถ้าบ่มีร้านแนะนำบ่เป็นหยัง บอกจังหวัดนั่นจังหวัดนี้เด้อครับ คือแช่ของอร่อย แช่อาหารแซ่บๆ ของจังหวัดเฮาออกไปเนาะครับเนาะอืมซอยกันเด้อืมการทำมาหากินมันจังดีนะครับเนาะอืม โอ้เอ็นแก้ว กำลังนุ่มเลยครับอืม อืม หาลางคนก็มักกินลาบหาลางคนก็มักกินก้อย อืม หาลางคนก็บ่มักกินก้อยเพราะว่ามันดิบอืม แต่ว่าลาบมันคือว่าแล้วเป็นอาหารพื้นๆเนาะครับเนาะอืมหาลางคนก็มีร้านประจำเด้ หาลางคนก็บอกว่า หาลางคนก็บอกว่าฉันซื้อลาบที่ตลาด อืมแม่นอยู่อืม รับชมอยู่จังหวัดใด คอมเมนต์มาบอกแน่นอนเลยครับ จังหวัดนั้น มีร้าน ลาบก้อยต้ม ที่แซ่บๆคอมเมนต์บอกแน่เลยครับ มีโอกาสที่ไปให้ได้ อืม มักเที่ยวนะ <laughs> โซนภาคอีสาน มันจะหลายอยู่แล้ว ร้านลาบก้อย ทั้ง แม่นแท้ทั้ง เส้น กาฬสินธุ์สารคาม นั่นแห้งหลายครับผมครับ อืม โอ้ย ขมไหม ขึ้นตาเราไปเลย บ่ได้ขมอยู่หัวมันขมอยู่ตาแล้วครับ อืม คักบัดนี้ โอ้ ลางคนก็มักกัดพริกไปนำเด้กินต้ม จริงๆกับลุงตาครับมักกัดพริกเนาะแต่ว่า เทื่อนี้ก็ยังเผ็ดอยู่ ยังต้อง เผาๆไว้ซะก่อนช่วงนี้ <laughs> ไปครับ เห็นหน้าตาแบบนี้ มากินลาบกินก้อยเลยครับอืม อืม เห็นว่าพริกคือกันผมก็พริกอยู่ข้าง อยากกัดอยู่ดิแต่ย่านเผ็ด <laughs> ตักน้ำตักน้ำ อืม อืมนกเพิ่งห้องเดียว กินบ่แล้วจกเอาแต่ข้าวเหนียวนะ <laughs> จกกับข้าวเหนียว อืม ข้าวเหนียวคำหน่อย อืม อืม มันกึดๆนะครับอืม มันกึดๆเดียว อ๋อ แซ่บ โง่ไล่กินตกนกบ่ นกถึงห่วงไล่ <coughs> ไปครับ รู้ ครับ อืม โอ้ ขนาดพี่น้อง เอาครับ แซ่บเผ็ดขมคักขนาดครับผมครับ ต้ม เครื่องในต้ม เครื่องในเนื้อ นะครับอืมต้มเนื้อก็แล้วกันอืม ใส่หลายอย่างหลายแนวครับผมครับแซ่บคักขนาดครับผม กะ ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์นะครับเนาะนะครับเมนู นี่นะครับฝากไปนะครับเผ็ดขมแซ่บโอ้ยแก้วกับขมนะครับ รอเบิ่งกันว่า เมนูหน้าลุงตานะครับที่เอาหยังมาฝากนะครับอย่าลืมติดตามด้วยครับเด้อ นะครับสำหรับเมนูนี้นะครับมื้อนี้นะคลิปนี้ครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ